ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพโดยมีข้อความดังนี้ เร็วๆนี้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะไขปริศนาคดีบ้านกกอกและจะไปพบพยานสำคัญที่จะสามารถออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนหมอปลาเพื่อนรักอย่าลืมรางวัลหนึ่งล้านบาทนะคดีครูจอมทรัพย์ชมรมเคยถูกเบี้ยวมาแล้วหนึ่งล้านขนาดเดิมพันต่อหน้าสื่อครั้งนี้ถึงเวลาออกหมายจับ หมอปลาเพื่อนรักผม อย่าบอกนะว่าหนึ่งล้านคือหัวพี่อิอิหยอกกันเล่นนะพี่อย่าโกรธกรรมใดใครก่อใกล้ถึงเวลารับกรรมติดตามบทความสองตอนที่สำคัญ ตั้งแต่ต้นจนจบคดีครูจอมทรัพย์เป็นแพะชมรมสวนเป็นแกะถูกสังคมด่าอย่างย่อยยับจุดเริ่มต้น มาจากคุณพุทธ อมรินทร์ หลังความจริงปรากฏยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษจากปากครั้งนี้ จะเป็นอีกครั้งที่จุดเริ่มต้นมาจากคุณพุทธอมรินทร์ได้เรตติ้งและกวยเงินค่าโฆษณาไปแบบถล่มทลายตอนจบจะเป็นอย่างไรไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รู้กัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเรื่องยากๆต้องคนนี้เบอร์เดียวเลยพี่อัจฉริยะถัดมานะครับบอกว่าอย่าให้เด็กต้องตายฟรีครับสันดานพวกนี้ถัดมานะครับบอกว่ารอรอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าหนึ่งเดียวในไทยที่ไขปริศนาได้ถัดมานะครับบอกว่าติดตามครับถัดมานะครับบอกว่า ป๋าโคนันแห่งสยามประเทศถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะอยากให้จับคนร้ายไวๆจบๆสักที ถัดมานะครับบอกว่าพี่แกต้องมีหมัดเด็ดแน่ๆถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอัจฉริยะ ถัดมานะครับบอกว่าผมอยากดูตอนจบมากๆครับถัดมานะครับบอกว่าจะคอยติดตามดูไปเรื่อยๆถัดมาครับบอกว่าจัดไปท่านโคนัน ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้คุณอัจฉริยะมาตรวจสอบคุณเชาครูข้างถนนหน่อยครับว่าเอาเงินบริจาคไปไหนเอาไปให้ใครเอาไปทำอะไรซื้ออะไรให้ใครบ้างถ้าตรวจสอบจะทำบุญครั้งใหญ่เลยครับขอบคุณครับถัดมานะครับบอกว่ารอด้วยค่ะรอด้วยความหวังค่ะรอความยุติธรรมให้น้องชมพู่นะคะถัดมานะครับบอกว่าความจริงคือความจริงคุณคุ้นป่ะ แต่ขอให้เอาจริงๆหน้าด้านหนังหนา หลอกหน้าหลอกหลัง สบายใจกันมากเกินไปและสังคมเสื่อมทรามเพราะคนผสม ถัดมานะครับบอกว่าสักทีตามมานานมากถัดมานะครับบอกว่าอยากรู้จุดจบแล้วค่ะ นานมากแล้วนะถัดมานะครับบอกว่าหายอยากรู้มานานแล้วครับตอนนี้น่ะผมกลับมาอยากรู้คนร้ายจริงๆเป็นใครแล้วครับถัดมานะครับบอกว่า เรื่องมันเป็นยังไงไหนลองเล่าซิจิตดีถัดมานะครับบอกว่าตามค่ะถัดมานะครับบอกว่าส่วนตัวผมสงสัยลุงพลตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ลุงพลพาลูกพบตำรวจเก็บเส้นผมหวังคลายปมคดีน้องชมพู่ ลุงพลป้าแตนพาสองลูกชายขึ้นโรงพักกกตูมให้ตำรวจเก็บหลักฐานเส้นผมหวังคลายข้อสงสัยคดีน้องชมพู่ชี้ไม่เครียดอารมณ์ดีร้องเพลงไลฟ์ช่องยูทูบเบอร์ตามติดชีวิตโชว์แฟนคลับ เมื่อวันที่ สิบ มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนพร้อมด้วยนายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิและตาชาญพาน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ลูกชายทั้งสองคนของลุงพลเข้าพบเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ภูธรจังหวัดมุกดาหารเพื่อเก็บวัตถุพยาน โดยระหว่างรอเจ้าหน้าที่ลุงพลไม่ได้แสดงความกังวลแต่กลับมีท่าทีที่ร่าเริงหยอกล้อกับบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆที่มาตามติดชีวิตลุงพลอย่างเป็นกันเองและยังเล่านิทานให้ยูทูบเบอร์ฟังอย่างสนุกสนานกระทั่งเจ้าหน้าที่เรียกทั้งสองเข้าไปเก็บหลักฐานโดยอนุญาตให้ลุงพลป้าแตนและทนายโนบิเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงเสร็จก่อนอนุญาตให้กลับบ้านได้ ลุงพลกล่าวว่าเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเส้นผมของน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ไปคนละสิบเส้นโดยเก็บถึงรากผมเพื่อนำไป เป็นวัตถุพยานโดยแจ้งว่าเป็นการเก็บให้ครบตามกระบวนการซึ่งทางครอบครัวก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่และเชื่อว่าการเก็บวัตถุพยานครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ทางคดีเพื่อคลายข้อสงสัยต่างๆรวมถึงข้อสงสัยของญาติเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ที่มีต่อกัน นายกฤษดากล่าวว่าวันนี้เป็นเพียงการเก็บวัตถุพยานไม่ใช่การสอบปากคำเนื่องจากก่อนหน้านี้เก็บวัตถุพยานของคนในครอบครัวจนครบแล้วขาดเพียงน้องโอมกับน้ำมนต์ที่ยังตกหล่นวันนี้จึงมาตามคำเชิญของตำรวจเพื่อเก็บวัตถุพยานให้ครบถ้วนตามกระบวนการโดยการเก็บวัตถุพยานของเยาวชนนั้นผู้ปกครองมีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ซึ่งลุงพลก็ได้เซ็นยินยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจ ภายหลังให้สัมภาษณ์ก่อนกลับลุงพลยังได้โชว์ลูกคอร้องเพลง สิ่งเดียวที่อ้ายขอซึ่งเป็นเพลงของลุงพลที่ร้องคู่กับ หนุ่มทัศนชัยประพันธ์คำร้องโดย อนุชา นาถศรีทา และเผยแพร่ทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ โดยลุงพลร่วมร้องเพลงดังกล่าวกับยูทูบเบอร์ที่มาไลฟ์สดอยู่หน้าสภ.กกตูม เพื่อมอบให้แฟนคลับทุกคนให้กำลังใจก่อนจะเดินทางกลับไป ทางนี้ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าการเก็บเส้นผมพร้อมรากเพื่อนำไปตรวจในขั้นตอนที่ลึกลงไป ในคดีของน้องชมพู่ เนื่องจากจุดพบศพของน้องชมพู่มีหลักฐานเศษเส้นผมตกอยู่ เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นจะต้องนำตัวอย่างของเส้นผมบุคคลใกล้ชิดไปเปรียบเทียบเพื่อตัดข้อสงสัยในกระบวนการสืบสวนสอบสวนให้ได้มากที่สุด โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่านอกจากน้องโอมกับน้ำมนต์แล้ว เด็กคนอื่นๆในหมู่บ้าน ก็ถูกเก็บไปก่อนหน้านั้นแล้วเช่นกัน ส่วนเรื่องการสอบปากคำหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เครื่องจับเท็จ เด็ดปีกอาชญากร ปลิดชีพน้องชมพู่ อีกประเด็นที่น่าสนใจกับคดีน้องชมพู่ คือการนำตัวสองคนดังแห่งบ้านกกอก ลุงพลและป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ จากมหากาพย์คดีฆาตกรรม แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เครื่องมือที่ว่านี้มีรูปแบบการทำงานอย่างไร มีประสิทธิภาพจับโกหกได้จริงหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ แปด มกราคม รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการ คณะอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิต ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ ข่าวค้นคนข่าว ถึงขั้นตอนสำคัญของการไขคดีของน้องชมพู่ว่าเครื่องจับเท็จ หรือที่เรียกกันว่าโพลีกราฟ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้บันทึกสัญญาณที่ส่งจากตัวรับสัญญาณหรือเซ็นเซอร์จากร่างกายเพื่อส่งต่อไปยังกราฟคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีการบันทึกการหายใจ การเต้นของชีพจร ความดันโลหิต และการขยายตัวของปอด ก่อนหน้านี้มีการนำเครื่องจับเท็จมาใช้ภายในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งเครื่อง แต่ปัจจุบันยังไม่มีการระบุว่ามีจำนวนเครื่องและการนำไปใช้ในพื้นที่ใดบ้าง สำหรับการทำงานของเครื่องจับเท็จ เป็นการนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และเทคนิคทางจิตวิทยามาใช้ควบคู่กัน โดยจะมีการวางตัวรับสัญญาณไว้บนร่างกายประมาณ สี่สิบหก จุด ซึ่งเป็นการจับการเคลื่อนไหวและการขยับเขยื้อนทั้งหมดของผู้เข้ารับการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความถี่ของการหายใจเข้าออก เหงื่อที่ออกตามจุดต่างๆของร่างกาย สีหน้าและแววตา และ กริยาพิรุธอื่นๆ เช่น การกัดลิ้น กระดิกเท้า จิกเล็บ เป็นต้น รวมถึงมีการบันทึกเสียงและวิดีโอ เพื่อเป็นหลักฐานอีกด้วย อาจารย์กฤษณพงศ์บอกอีกว่าการสอบสวนผ่านเครื่องจับเท็จจนทำให้สามารถไขคดีได้ในที่สุดนั้น นั่นคือคดีสะเทือนขวัญคนไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรณีที่นายเสริม สาครราช ฆ่าหันศพ แฟนสาวรุ่นพี่ นางสาวเจนจิรา พลอยองุ่นศรี และอีกหนึ่งคดี คือคดีแท็กซี่กำมะลอ นายสมพงษ์เลือดทหารที่โกหกว่าตนเองเก็บเงินและทรัพย์สินได้นับสิบล้านบาท แต่สุดท้ายคนร้ายทั้งสองคดี ก็มาจนมุมจากนักสืบที่ชื่อว่าเครื่องจับเท็จ แต่สำหรับคดีน้องชมพู่ การจะใช้เครื่องจับเท็จให้ได้ผลสำเร็จมากที่สุด ควรจะนำตัวผู้ต้องหาเข้ารับการสอบสวนผ่านเครื่องจับเท็จทันทีหลังเกิดเหตุ หรือเมื่อลงมือกระทำกับน้องชมพู่ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการเตรียมตัว หรือหาข้อมูลมาเบี่ยงเบนประเด็นไม่ทัน ซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถจับพิรุธที่เกิดขึ้นจากตัวผู้ต้องหาได้ไม่ยาก แม้เครื่องจับเท็จมีส่วนสำคัญในการจับพิรุธพฤติกรรมจากคนร้าย ไม่ต่างจากหลักฐานอย่างกล้องวงจรปิด หรือพยานบุคคล แต่ในทางการพิจารณาของศาลนั้น ข้อมูลจากเครื่องจับเท็จก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการพิจารณาคดีเท่านั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรที่จะมีการพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องจับเท็จให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะการให้เจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมด้านนี้โดยตรง